ตำบลตะเสะมีพื้นที่ติดทะเลอันดามัน ธรรมชาติและทรัพยากรทางทะเลของตำบลตะเสะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยความสามารถของประชาชนในพื้นที่ คือการเป็นผู้ผลิตอาหารได้เอง เช่นการปลูกผักสวนครัว ไม้ผลพืชสมุนไพร การเลี้ยงสัตว์ ครัวเรือนสามารถผลิตอาหารที่มีคุณภาพปลอดภัยไว้บริโภคเอง แลกเปลี่ยนแบ่งปันกันในชุมชน เหลือก็นำมาจำหน่าย นอกจากนี้ตำบลตะเสะเป็นตำบลที่อยู่ติดทะเล มีทรัพยากรทางทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์ ประชาชนในพื้นที่สามารถสร้างรายได้จากการทำประมง และนำอาหารทะเลมาแปรรูป เช่น ปลาเค็ม กุ้งแห้ง กะปิ เป็นต้น เพื่อเพิ่มมูลค่า ถนอมอาหาร ลดรายจ่าย พัฒนาเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน นับได้ว่าตำบลตะเสะเป็นครัวของอำเภอหาดสำราญ ครัวของจังหวัดตรัง
สรุปผลความสำเร็จผู้นำการเปลี่ยนแปลงส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากแผนพัฒนาตำบลในพื้นที่ตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โครงการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข Change for 5G กระทรวงมหาดไทยได้ขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิดการเปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข Change for 5G ประกอบด้วย 1. Good and Food Security เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความมั่นคงทางอาหาร 2. Give and Share เพื่อการให้และแบ่งปัน 3. Global Environment เพื่อโลกและสิ่งแวดล้อม 4. Group and Action Learning Center เพื่อการรวบกลุ่มและเรียนรู้เชิงปฏิบัติจากศูนย์กลาง 5. Generation เพื่อการสานต่อจากรุ่นสู่รุ่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสานพลังความต่อเนื่องในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน และเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็ง สังคมเกื้อกูลเพิ่มพูนความสามัคคีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลตะเสะ อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ที่เกิดขึ้นในการขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าว จึงได้ดำเนินโครงการความมั่นคงทางอาหาร ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข Change for 5G ซึ่งบรรจุอยู่ในแผนพัฒนาตำบลประจำปี 2568 8 การดำเนินโครงการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข Change for 5G มีกิจกรรมดังนี้ 1 Food and Food Security เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมสร้างกระแสผู้นำต้องทำก่อน เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนในการปลูกผักสวนครัวพื้นรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ปลูกพืชที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสำรวจผักพื้นถิ่นที่เหมาะสมในการเพาะปลูกนำเสนอเมนูสุขภาพ สื่อสารสร้างการรับรู้กิจกรรมการสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย 2. Give and Share เพื่อการให้และแบ่งปัน กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าผัก 1 อำเภอ 1 กิจกรรมปันสุข สนับสนุนพันธุ์ผักแก่ครัวเรือนเปราะบาง 3. Global Environment เพื่อโลกและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการบริหารจัดการขยะตามหลัก 3 RS เพื่อรณรงค์ให้เกิดความอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลดการสร้างมลพิษ ลดปริมาณขยะ และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าประกอบด้วย Reduce ลดการใช้ เช่นการใช้ถุงผ้าตะกร้า เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก Reuse กลับนำมาใช้ซ้ำ ใช้แล้วใช้อีก และ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ โดยการคัดแยกขยะมูลฝอยแต่ละประเภทที่นำกลับมาใช้ใหม่นำขยะอินทรีย์กลับมาใช้ประโยชน์ เช่น การทำปุ๋ยหมัก การจัดทำขยะเปียกลดโลกร้อน Group and Action Learning Center เพื่อการรวมกลุ่มและเรียนรู้เชิงปฏิบัติจากจุดศูนย์กลาง จัดกิจกรรมเรียนรู้ณศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา ขยายผลไปสู่ครัวเรือนและจัดกิจเอามือสามัคคี Generation เพื่อการสานต่อจากรุ่นสู่รุ่น ขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาทักษะไปสู่เด็กเยาวชนนักเรียน ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กผ่านกิจกรรมเสริมทักษะชีวิตวิถีใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น และจัดกิจกรรมสร้างความมั่นคงทางอาหารณศาสนสถานบริเวณมัสยิด การวางแผนการจัดการเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และคัดเลือกโครงการ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลตะเสะอำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง ได้มีการประชุมการวางแผนจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และคัดเลือกโครงการจากแผนพัฒนาตำบล เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2568
ไม่ว่าห้านเลยที่ว่าผมขอความร่วมมือจากชาวบ้านหรือว่าจากผู้ช่วยจากทีมงานต่างๆก็ทุกคนก็ ตอบรับมาด้วยดีและเข้ารวม ห้านทุก
อ่ คิดว่าตัวเองจะทำหน้าที่ที่ว่าได้รับคือให้ดีที่สุด
ตอบแทนและให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าผมจนทุกความสามารถของผมที่ว่า ทำงานอยู่ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ถึงจะไม่มากแต่เราทำตามหน้าที่ที่มี
ความภาคภูมิใจในการที่ว่าได้ร่วมงานกับครอบครัวผู้ใหญ่กำนันก็รู้สึกว่าทุกคนจะมีความรักความสามัคคีกันช่วยเหลือกัน
ความภาคภูมิใจก็คือ เราได้รู้ถึงปัญหาของคนในชุมชนนะคะแม้บางครั้งเราจะแก้ไขปัญหากันก็ได้หรือว่าแก้ให้ก็ไม่ได้นะคะก็คือภูมิใจทุกครั้งนะคะที่ได้รับรู้ปัญหาอุปสรรคของเขาแต่คนในชุมชนนะคะ